สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่คีบธีรปัญโยมาฝากนะครับหนึ่งรุ่นครับที่อยู่ในพิธีพุทธาภิเษกของหลวงปู่มหาศิลาครับที่เมตตาอธิษฐานจิตให้นะครับนะในวาระนี้ฮะผมบอกเลยว่าอีกหนึ่งรุ่นครับเด็ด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 เลยครับ วันนี้ผมเปิดแบ่งปันให้พี่น้องเบาๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรรายการอะไรนะครับผมแบ่งปันให้พี่น้องอย่างเบาๆครับนะวันนี้ สำหรับรุ่นนี้ครับรุ่นอรหันต์พันล้านนะพี่นะเป็นพระสังกัจจายพี่นะครับนะเสริมโชคลาภมงคลบารมีค้าขายนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับนะพี่น้องนะผมจะแบ่งให้พี่น้องในราคาเบาๆนะครับจับคู่กันนะครับจับคู่กันนะครับนะเดี๋ยวผมมาแกะให้เรียบร้อยก่อนนะครับนะผมขออนุญาตมาแกะให้เรียบร้อยนะครับนี่ฮะผมจะมาแกะองค์ที่หนึ่งให้พี่น้องได้ชมรับชมความสวยกันครับ นี่ฮะ เป็นรายการลุ้นนะพี่นะครับเป็นรายการลุ้นนะครับนะผมอนุญาตแกะนะครับ นี่ครับรายการแรกครับนะเป็นเนื้อสายลุ้งหน้าดำนะฮะหน้าดำเหลืองนะครับสะดือเพชรพี่นะครับรายการนี้หน้าดำเหลืองสะดือเพชรนะครับนี่ฮะ โอ้นี่ครับสวยครับนี่ฮะด้านหลังพี่เลขโค้ดเบอร์หกสองนะครับเลขโค้ดเบอร์หกสองพี่นะครับ นี่ฮะ พี่ดูความสวยนะครับนะความสวยนะครับ นี่ฮะ สวยจริงนะครับรุ่นนี้สวยจริงนะครับพี่ๆนะฮะ นี่ครับ อย่างนี้นะพี่นะองค์ละ สองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีพี่องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรียกเว้นจะเป็นหน้ากากทองคำนะครับองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทจบฟรี ถ้าพี่เอาไปแพ็คคู่ พี่รับเป็นแพ็คคู่ไม่ว่าพี่จะคู่กับองค์ไหนก็ได้นะครับผมคิดเพียงแค่สี่ร้อย ย้ำนะครับผมคิดเพียงแค่สี่ร้อยนะครับแล้วก็ ผมมีของแถมให้นี่ครับ มีของแถมให้เฉพาะคนที่รับคู่นะครับนะ พี่ย้ำอีกครั้งนะครับองค์ละสองร้อยห้าสิบคู่สี่ร้อยบาท นะครับคู่สี่ร้อยบาททุกองค์ครับสามารถคู่ได้ทุกองค์นะครับผมมีลูกอมของหลวงปู่ให้ด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ครับลูกอมนะครับมหารวยรวมมวลสารเขียวโภคทรัพย์พี่นี่ครับ <coughs> นี่ครับพี่นะผมมีนะให้ด้วยนะพี่นะมีนำเลิกนะครับเลขคนเบอร์สี่ศูนย์แปดนะครับผมมีให้ด้วยครับสำหรับคนที่ยกคู่นะผมเป็น อี พี พิเศษผมจัดให้นะครับคนที่เอาสององค์จะได้ลูกอมหนึ่งเม็ดนะฮะหนึ่งลูกนะครับจับคู่นะครับนะแต่คนที่เอาองค์เดียวนะครับสองร้อยห้าสิบบาทไม่มีลูกอมให้ขอคนที่เป็นยกคู่นะครับนะ อี พี นี้ อี พี พิเศษจัดให้พี่น้องกันครับนะ เดี๋ยวมาลุยกันองค์ที่สองครับนะองค์ที่สองเปิดตมาพี่นะครับเดี๋ยวไอ้องค์แรกนะพี่นะองค์แรกนะครับนี่องค์ที่หนึ่งนะครับนะ ยกเว้นหน้ากากทองคำอะไรอย่างงี้พี่นะผมจะเปิดให้ราคาเบาเหมือนเดิมนะครับนี่ฮะจับคู่พี่นะอยากได้คู่องค์ไหนจับคู่เลยครับนะชมกันยาวๆนะครับมาต่อองค์ที่สองครับ เดี๋ยวจบ อี พี นี้นะอีกสักครู่นะครับพบกับพระอ่าพระปิดตานะครับนะพกพระปิดตาจัมโบ้นะครับ ของปู่มหาศิลาครับนี่ฮะมาต่อครับองค์ที่สอง องค์ที่สองครับเป็นเนื้อสายลุงตะกรุดเงินพี่โอ้โห นี่ครับพี่นะ ผมบอกเลยแต่ละรายการเด็ดๆนะครับนะรายการนี้เป็นเนื้อสายลุงนะครับ เป็นเนื้อสายลุงตะกรุดตะกรุดเงินนะครับนี่ฮะ ขออนุญาตเก็บแป๊บนึงนะ <coughs> นี่ครับเป็นเนื้อสายลุงตะกรุดเงินพี่ นี่ครับเลขค้นเบอร์เจ็ดสี่นะครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์เจ็ดสี่ครับนี่รายการนี้สวยๆเลยพี่นะครับนะรายการที่สอง ต่อมารายการที่สามครับ รายการที่สามเปิดออกมาพี่โอ้โห รายการที่สามเปิดออกมาครับโอ้โหเป็นเป็นรายการบนพี่รายการบนนะครับนะเป็นเนื้อสายลุ้นตะกรุดทองคำพี่ โอ้โหรายการที่สองของของรุ่นนี้พี่นะรายการบนเลยรายการสองนะครับเนื้อสายลุ้งตะกรุดทองคำ โอ้โห เลขค้นเบอร์สองสี่สองพี่ โอ้โหตะกรุดทองคำมาเฉยพี่ตะกรุดทองคำมาเฉยโอ้โหรุ่นนี้ทำสวยมากนะพี่ดูขอบพี่ดูอะไรเงี้ย โอ้โห เลขโค้ดนัมเบอร์พี่ยังสวยนะ รายการที่สองตะกรุดทองคำองค์นี้ผมขอห้าร้อยบาท รายการนี้ผมขอห้าร้อยบาทนะครับ แบ่งปันจริงครับ อี พี นี้ผมแบ่งปันพี่น้องจริงนะครับนะเท่าทุนนะครับส่วนส่วนพี่ก็อ่ามุกทองคำเนี่ยสามารถเอาจับคู่สองร้อยห้าสิบบาทก็ได้นะครับนะถ้าจับคู่สองร้อยห้าสิบบาทผมคิดแค่อ่าเจ็ดร้อยพี่นะผมคิดแค่เจ็ดร้อยได้รับลูกอมอีกหนึ่งลูกนะครับนะรายการที่สามพี่ตะกรุดทองคำมาเฉยนะฮะตะกรุดทองคำมาเฉยพี่นะครับนะ มาลุยกันต่อครับองค์ที่สี่ครับ องค์ที่สี่เปิดมาพี่นะครับองค์ที่สี่เปิดมาครับ องค์ที่สี่เปิดมาครับเป็นเนื้อสายลุ้งนะครับเป็นเนื้อสายลุ้งหน้าส้มนะครับหน้าส้มแดงเหลืองม่วงโรยเพชรหน้าทั่งพี่ นะฮะโรยเพชรหน้าทั่ง นี่ฮะ รายการที่ได้ค้นเบอร์เจ็ดสี่นะครับนะได้ค้นเบอร์เจ็ดสี่นะพี่นะ นี่ฮะรายการที่สี่ครับต่อมารายการที่ห้าครับ เอางี้ว่าเดี๋ยวผมเปิดให้ทั้งสิบห้าพอนะพี่นะสิบห้าพอนะครับแล้วก็พี่น้องอ่าอยากได้ซีนเดิมก็ไปลุ้นเองได้พี่นะฮะสองรุ่นนะคิดเข้าเดิมนะครับ สองรุ่นคิดเท่าเดิมนะครับคิดเท่าเดิมครับรับฟรีลูกอมหนึ่งลูกนะครับนะ เปิดแค่สิบห้าองค์พอมาต่อครับองค์นี้พี่นะเนื้อสายลุ้งหน้าชมพูขาวดำเหลืองโรยแบงค์พี่โอ้โห โรยแบงค์ด้วยครับหน้าสวยๆเลยพี่ เลขค้นเบอร์เก้าแปดนะครับโรยแบงค์นะพี่นะ นี่ฮะ เลขค้นเบอร์เก้าแปดครับรายการนี้ครับองค์ที่ห้านะครับนะฮะองค์ที่ห้านะครับ มาเปิดกันต่อลุยกันต่อเลยจ้าในรายการต่อไปที่รายการต่อไปครับรายการที่หกครับ รายการที่หกเปิดมาครับพี่ รายการที่หกเปิดมาครับรายการที่หกเปิดออกมาครับ เป็นเนื้อใส่ลุงโรยแบงค์เหมือนกันครับเป็นเนื้อเหมือนตะคู่ นะครับรายการที่หกเป็นองค์นี้นะพี่นะ เนี่ย โรยแบงค์นะแบงค์พันด้วยหรือเปล่าพี่นะเหมือนแบงค์พันเลย เนี่ยเรียกว่าเบอร์หกสองครับรายการนี้นะครับ มาลุยกันต่อครับรายการที่เจ็ดครับนะ รายการที่เจ็ดเปิดมาครับเป็นเนื้อสายลุกหน้าส้มแดงเหลืองม่วงโรยเพชรหน้าช่างเลย นะเหลืองนะฮะ โอ้รายการนี้ก็สวยนะครับนะรายการนี้เรียกโค้ดอะไรพี่เรียกโค้ดเบอร์นะฮะ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งแปดสองนะครับนี่ฮะ รายการนี้ครับรายการที่เจ็ดนะครับนะ ต่อมาเป็นรายการที่แปดครับ รายการที่แปดเปิดออกมาพี่ เป็นเนื้อสายลุ้งกำไลแขนทองแดงพี่ เนื้อสายลุ้งกำไลแขนทองแดงครับรายการนี้ครับรายการที่แปดครับโอ้โห นี่นะครับรายการนี้พี่นะองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีพี่ยกคู่สี่ร้อย ยกคู่สี่ร้อยย้ำอีกครั้งนะย้ำอีกครั้งนะพี่ยกคู่สี่ร้อยรับลูกอมอีกหนึ่งลูกครับ รับลูกอมของปู่นำเลิกอีกหนึ่งลูกนะครับนี่นะฮะท่วมท่วมพี่นะฮะท่วมท่วมรายการนี้แบ่งจริงพี่นะครับนะ อ่ามาลุยกันต่อครับรายการต่อไปพี่รายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าเปิดออกมาครับพี่ เป็นเนื้อสายลุ้งตะกรุดเงินพี่ เนื้อสายลุ้งตะกรุดเงินนะครับ รายการที่เก้า นี่ฮะ เลขคนเบอร์ห้าหนึ่งพี่นะครับนะ มาลุยต่อองค์สิบครับนะเป็นผมขออนุญาตเปิดแค่สิบองค์นะครับพี่นะนะเป็น อี พี พิเศษเดี๋ยวมาลุยกันอ่าต่อกับพระปิดตานะครับนะมาลุยกันต่อพี่นะครับรายการนี้รับไปพี่ ละย้ำว่าองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทคู่ละสี่ร้อยรับสององค์คู่กันสี่ร้อยครับแล้วแถมฟรีนะครับนะลูกอมของหลวงปู่อีกหนึ่งเม็ดนะพี่ลูกอมของหลวงปู่อีกหนึ่งเม็ดนะครับนะพี่ ถ้าใครลุ้นก็ลุ้นสองร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะฮะเรียกว่าเบอร์นี้ฮะรายการที่สิบนะครับนะ อี พี นี้ผมมาเปิดให้สิบองค์นะพี่ อี พี นี้ผมมาเปิดให้สิบองค์นะครับ ซีลเดิมก็สองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะพี่นะซีลเดิมก็สองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะครับส่วนใครที่ยกคู่สี่ร้อยบาทพร้อมลูกอมหนึ่งเม็ดนะฮะนี่ฮะพร้อมลูกอมหนึ่งเม็ดนะฮะนะไปลุ้นได้นะครับนะผมอาจจะไม่แกะแกะแค่รังแรกนะฮะ นี่ฮะเอาไปลุ้นกันพี่นะครับเอาไปลุ้นกันพี่องค์เดียวก็ได้ครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์เดียวก็ได้นะครับยกคู่ก็จะผมลดเหลือสี่ร้อย สี่ร้อยแถมลูกอมหนึ่งเม็ดนะครับนะบอกเลยท่วมพี่นะครับ เดี๋ยวนี้ฝากขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะพี่นะนะที่ติดตามด้วยนะพี่นะมาลุยกันนะครับนะราคาแบ่งปันนะฮะลูกอมอรหันต์พันล้านแล้วก็พระสมเด็จหรือเปล่าพี่นะฮะพระสมเด็จนะฮะ นี่ฮะ พระผงสมเด็จลุงปิดตาพระอรหันต์พี่โอ้โห เอาไปพี่แบ่งปันพี่น้องกันนะครับ อี พี นี้ครับของหลวงปู่คีบนะครับธีระปัญโยพี่นะครับนะวัดป่าสุทธาวาสอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมพี่นะอย่างนี้ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่นะขอบคุณมากๆครับ